แล้วก็กดตกลงครับผมปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมนี่สุดยอดไปเลยนะครับพี่ได้รับในส่วนตัวละครโมโคฟรีๆถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับกด ก่อนต้องกล่าวสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้พี่มาสอนรับตัวละครฟรีๆถาวรนะครับผมนะสำหรับนะครับกิจกรรมที่พี่เคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับการสอนหาโทเค็นนะครับแต่วันนี้เนี่ยสามารถรับได้แล้วนะครับรับได้แต่เมื่อวานแล้วนะครับก็คือวันนี้เดี๋ยวพี่มาสอนรับนะครับว่าจะรับยังไงพร้อมกับนะครับรับตัวละครนะครับฟรีๆในส่วนกล่องลึกลับกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็พี่มาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามใน TikTok นะครับว่ากล่องเนี่ยนะครับสามารถเก็บไว้ได้ไหมนะครับผมนะแล้วก็อะไรกันอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยแล้วกันเนาะนะครับผมก็คือกล่องเนี่ยจะอัปเดตเข้ามาในส่วนตรงนี้กิจกรรมตรงนี้ ตรงไหนนะ เข้าไปในกิจกรรมก่อนอย่าอัปเดตเข้ามาในส่วนกิจกรรม Assassin's Creed นั่นเองจะอยู่ข้างล่างนะครับผมนี่นะครับผมทดสอบผู้รอดชีวิตนั่นเองนะครับก็จะเป็นกล่องตัวนี้ นะครับผมเนี่ยเป็นกล่องนะครับตั๋วทดลองนะครับตัวละคร1วันนั่นเองนะครับไปแล้วกดรับไปเลยก็คือล็อกอินรับฟรีๆไปเลยนะครับผมนะ กล่องตัวนี้เนี่ยมีถึงวันที่ 23 เลยนะครับยาวๆกันไปเลยนะครับรับได้ถึงวันที่ 23 เลยนะครับไปกดรับไปเลยนะครับปั๊บพอกดรับไปเนี่ยนะครับเรากดกลับไปนะครับกดกลับไปแล้วก็ไปดูในกล่องแต่งตัวนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับผมอย่าเพิ่งเปิดมันจะอยู่ตรงนี้ เป็นกล่องตรงไหนนะ เป็นกล่องตัวนี้เลยเห็นปะนี่อยู่อันเดียวเลยนะครับก็จะมีตัวละครทุกตัวเลยนะครับผมแต่ว่า จะเป็นทดลองนั่นเองนะครับทดลอง1วันนั่นเองนะครับพอเราเปิดเนี่ยเราสามารถเลือกตัวละครไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่ลองเปิดให้ดูแต่ว่าเราสามารถยกเลิกได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่เลือกนะครับเราสามารถยกเลิกได้นั่นเองนะครับเห็นไหมก็จะมีเลือกทุกตัวเลยนะครับมีตัวละครผู้หญิงทุกตัวนะครับมีทั้งตัวละครที่ collab นะครับไม่ว่าจะเป็นอาโลกนะครับมีเคมีโคโน่นะครับสกายเลอร์เนี่ยพวกเนี้ยนะครับผมเนี่ยตัวละครที่ collab ก็มีเหมือนกันนะครับผมนะทีเนี้ยน้องๆหลายคนก็ถามว่าแล้วพี่มาเก็บไว้ทำไมเก็บได้เก็บไว้ได้นะครับผมเห็นไหม เก็บไว้เปิดตอนไหนก็ได้นะครับผมเห็นใน TikTok เขาบอกว่า อยาก ใช้ตอนท้ายซีซั่นนะครับผมท้ายซีซั่นเนี่ยนะครับค่อยเอามาดัน rank อันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีโคโน่ยังไม่มีอโลกนะครับอยากใช้ก็คือพี่แนะนำนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับไว้ดันช่วงท้ายตามที่เขาบอกนะครับผมก็จะเป็นผลดีต่อรหัสเรานั่นเองนะครับเพราะว่าใครที่ยังไม่มีโคโน่เนี่ยบอกเลยว่าอยากได้แน่นอนนะครับแต่ว่าใน patch หน้าที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยมีตัวละครมาแจกถาวรเลยนะครับมีภารกิจนะครับให้ทำแล้วก็รับถาวรพี่สอนในช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วใน TikTok ก็สอนนะครับสอนละเอียดเลยนะครับก็คือตอนนี้อยู่ในส่วน Free Fire Advance อยู่นั่นเองนะครับจะอัปเดตเข้ามาใน patch หน้านะครับน่าจะเร็วๆนี้แหละช่วงตู้โกนะครับตู้โกหมดนั่นเองนะครับตู้โกเนี้ยนะครับเนี่ยหมดก็คือจะอัปเดตเข้ามาเหลืออีกกี่วันวะเหลืออีก11วันนะครับ11วันนี้ก็คือ จะอัปเดต patch ใหม่นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่นะครับผมตู้ EVO ลูกซองยาวนั่นเองนะครับ M1014 นั่นเองนะครับใครที่ไม่ได้มาจับเนี่ยรีบเลยนะครับนี่นะครับผมมีสีสีด้วยกันนะครับบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผมนะโคตรแรงเลยครับโอเคประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ที่เนี้ย เดี๋ยวพี่จะพาวาร์ปนะครับไปเซิร์ฟรัสเซียแล้วกันนะครับที่รับตัวละครฟรีๆถาวรนะครับก็จะมีให้เก็บโทเค็นแบบนี้นี่นะครับตอนนี้สามารถเก็บโทเค็นได้แล้วนะครับหรือว่าใครเก็บได้ก่อนหน้านี้ก็คือขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับมาพี่ขอกดรับทีละอย่างแล้วกันนะครับนี่โทเค็นตัวนี้นี่นะครับกิจกรรมนี้มีถึงวันที่ 20 เลยนะครับสำหรับกิจกรรม login เนี่ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอกดรับไปเลยเรียบร้อยนะครับผมนี่สุดยอดไปเลยเราได้โทเค็นมาแล้วนะครับทีนี้ก็คือจะไปแลกในส่วนตัวละครนะครับเห็นปะเลือกได้1ตัวเท่านั้นนะครับผมนะอยู่ที่เราเนี่ย จะเลือกตัวละครไหนนะครับผมก็จะมีในส่วนนี่ตัวแรกเรามาดูกันโอลิเวียนะครับผมนี่ skill พิเศษก็คือนะครับเมื่อฉุดเพื่อนขึ้นนะครับผมเหมือนชุบเพื่อนเนี่ยนะครับจะได้รับนะครับพลังชีวิตมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวละครมิชานะครับตัวละครมิชาก็คือนะครับผมขนาดขับขี่รถเนี่ยนะครับเพิ่มความเร็วในการขับขี่ตกเป็นเป้ายากขึ้นนะครับและลดความเสียหายที่ได้รับนั่นเองหมายความว่าถ้าเราขึ้นรถอยู่นะครับผมนะจะเพิ่มความเร็วนะครับในการขับขี่แล้วก็ยังไงเขาจะล็อกเป้าเรายากนะครับเวลาเขาจะยิงศัตรูจะยิงเราเนี่ยยิงยากนะครับตัวละครตัวนี้แนะนำให้แบบว่าไปขึ้นรถแล้วก็ขี่ชนนะครับศัตรูประมาณนี้นะครับส่วนตัวต่อไปก็คือเป็นตัวละครตัวนี้นี่เลยนะครับ พาโลมานั่นเองนะครับผม skill ติดตัวก็คือพกกระสุนได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับเหมือนมีกระเป๋ากระสุนติดตัวไปอีกกระเป๋าหนึ่งอ่ะ <laughs> โคตรดีนะครับผมทีนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้นี่นะครับแคโรลีนเองนะครับ skill ติดตัวคือเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับเมื่อถือปืนประเภทลูกซองนะครับถือ skill ถือ skin ปืนอื่นเนี่ยไม่ จะยังไงเคลื่อนที่ได้ช้านะครับปกตินะครับแต่ว่าถ้าถือยังไงประเภทลูกซองเนี่ยนะครับผมนะก็คือจะ เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับลูกซองควงลูกซองยาวประมาณนี้สเปซไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็ต้องเอาไปลองดูกันนะครับผมทีเนี้ยตัวสุดท้ายนะครับสำหรับตัวละครถาวรก็คือเป็นตัวละครโมโคนะครับ skill ติดตัวก็คือยิงงานศัตรูเพื่อแสดงพวกมันบนแผนที่ให้เพื่อนร่วมทีมเห็นหมายความว่า ถ้าเรายิงนะศัตรูเนี่ย ยิงล้มเนี่ยนะครับหรือว่าไม่ล้มหรือล้มวะนะพี่ก็จำไม่ได้นะครับมันจะแสดงจุดนะบนแผนที่แดงๆนะครับไม่แดงเนี่ยสีฟ้านะครับผมสีฟ้าแล้วก็ใน map ในเกมด้วยนะครับเห็นศัตรูทะลุไปเลยนะเหมือน hack map อ่ะนั่นแหละประมาณนั้นนะครับเราจะเห็นศัตรูประมาณ5วินะครับประมาณ5วิ6วินี่แหละถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับมันจะทะลุไปเลยนะครับเราก็จะสามารถยังไงอ่ะเห็นศัตรูล่วงหน้าได้นะครับเราก็จะไม่ได้แบบหลงเหลี่ยมศัตรูนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับทีเนี้ยเลือกตัวไหนดีนะครับพี่ก็มีแท็กติกมาแนะนำนะครับคือให้เราไปดูที่ตัวละครเราก่อนนะครับว่า เรามีตัวไหนแล้วนะครับแบบพี่เนี่ยไม่มีทุกตัวเลยเห็นไหม ไม่มีทุกตัวก็คือเลือกได้ ตัวไหนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครมีแล้วเนี่ยสมมติน้องมีโมโคแล้วเนี่ย
We all deserve.
พี่แนะนำให้เลือกตัวอื่นนะครับมันจะซ้ำมันเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอกดรับก่อนละกันเนาะ สำหรับตัวละครพี่ขอเลือกเป็นอันนี้แคลรี่เหรอ นะครับแคลรี่เอ้ยพี่เมื่อกี้พี่ลืมรีวิวแคลรี่หรือเปล่ากับตัวเนี้ยนะครับตัวนี้ก็คือตัวละครนิกิตานะครับผมนี่ reload ปืนพกนะครับประเภท SMG เร็วขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นแคลรี่นะครับผมแคลรี่ก็คือ skill ติดตัวก็คือความเร็วเมื่อวิ่งเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับขอเลือกเป็น โมโคแล้วกันนะครับหรือว่าเอาแคลรี่เอาโมโคแล้วกันเนาะมาขอเลือกเป็นโมโคกดรับไปเลยนะครับปั๊บแล้วก็กดตกลงครับผมปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมนี่สุดยอดไปเลยนะครับพี่ได้รับในส่วนตัวละครโมโคฟรีๆถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับกดสวมใส่ไปเลยปั๊บนี่เรียบร้อยครับผมได้รับเรียบร้อย ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครถาวรนะครับกิจกรรมหมดวันที่เท่าไหร่นะพี่ดูใหม่ก่อน กิจกรรมหมดวันที่เท่าไหร่เอ่ย อยู่ตรงไหนเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาหายเลย ประมาณวันที่20หรือเปล่าถ้าพี่ดูไม่ผิดเมื่อกี้ นะครับเดี๋ยวพี่ดูใหม่กัน มันจะหายไปไหน อ่ะช่างมันไม่เป็นไรนะครับก็เหลือหลายวันอยู่นะครับใครอยากได้ก็มาสุ่มกันดูนะครับสำหรับนะครับตัวละครฟรีในส่วนเซิร์ฟรัสเซียนั่นเองนะครับย้ำว่าไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับเซิร์ฟไทยก็จะเป็นตัวละครเช่า1วันนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็เอา รหัสสำรองมารีวิวนะครับรหัสหลักพักไว้ก่อนนะครับผมรหัสหลักพักไว้ก่อนเพราะว่าพี่รับกล่องไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ